วันนี้จะมาแกงปลาไหลใส่กะทิให้คุณพ่อกินนะครับ คุณพ่อบ่นอยากกินมาตั้งนาน คุณพ่อก็เลยไปหาปลาไหล ส่วนตัวผมก็จะรับหน้าที่ทำเมนูนั่นแหละครับ กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เปาสายบันเทิงครับ ใครอยากแกงปลาไหลใส่กะทิใส่ใบชะพลูให้อร่อยแล้วไม่คาว คลิปนี้ถ้าเพื่อนดูจบเพื่อนสามารถเอาไปทำตามได้เลยครับ อันดับแรกผมก็จะมาเด็ดใบชะพลูกับขมิ้นนั่นแหละครับ คือสิ่งของที่ดับคาวได้เหมือนกันครับ สวัสดีอะเนาะแม่แซมไซไงแน่จะพาไปเอียนอีกแล้ว คือแกงปลาไหลใส่กะทิครับ ใส่มะเขือเปราะแล้วก็นี่พริกแกง ใส่ขมิ้น ใส่ใบชะพลูด้วย วันนี้นัวแน่นอนครับ ต่อครับ วิธีทำให้ปลาไหลดับคาวหรือว่าไม่มีกลิ่นคาวก็เอาน้ำเกลือไปล้างสักสองน้ำแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูล้างอีกทีนึงหรือว่าถ้ายังมีกลิ่นคาวก็ใช้น้ำเกลือแล้วก็ต้มกับน้ำครับแล้วเอาปลาไหลไปลวกแล้วก็รูดเอาเมือกออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีนึงเหม็นคาวนี่ไม่มีแน่นอนครับในส่วนวันนี้ผมก็จะเอาพริกแกงที่เขาตำไว้แล้วนั่นแหละครับไม่ได้ตำเองเมื่อเราคั่วพริกแกงจนหอมแล้วก็ใส่กะทิลงไปแบบนี้เลยครับแล้วก็ตามด้วยกะปิแล้วน้ำตาลมะพร้าวครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปครับเพราะว่ามะเขือเปราะสุกยากที่สุดแล้วเราก็เติมน้ำลงไปสักครึ่งลิตรตามด้วยเกลือและชูรสเพื่อตัดมันนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับแล้วก็มาชิมดูนั่นแหละครับว่าขาดเปรี้ยวขาดหวานหรือเปล่าแต่ผมชิมดูแล้วมันไม่นัวครับผมก็เลยตำกระเทียมกับหอมหัวแดงลงไปแล้วก็ตำพริกสดลงไปอีกทีนึงครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาไหลลงไปแบบนี้ครับ 4-5 ตัวแล้วก็เพิ่มใบมะกรูดเพื่อทำการดับคาวอีกทีนึงครับหลังจากนั้นผมก็ซดน้ำแกงดูยังไม่เผ็ดพอครับเอาพริกใส่ลงไปด้วยครับเมื่อน้องปลาไหลเริ่มสุกแล้วผมก็ใส่ใบชะพลูแบบนี้นะครับดับคาวได้ดีครับใส่ลงไปเยอะๆครับถ้าใส่เยอะๆแบบนี้ก็คาวครับคาวเดียวหมดครับสุกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโรยด้วยพริกที่เราหั่นไว้แล้วก็กินได้เลยครับโจเดอร์เมเนาะแซมไซโจจาเบเกียนมาครับพ่อแม่พี่น้องมากินแกงปลาไหลด้วยกันมาซดน้ำร้อนๆแซ่บๆเผ็ดๆกับผมครับ มาครับแกงปลาไหลเบเกียนเบเกียนใส่ใบชะพลูคายเลิศโอ้เนี่ยช้อนบูบี้ไปหน่อยเด้อซดก่อนซดก่อน แซ่บครับเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆเป้งๆโอ้ ใบชะพลูเนี่ย จุกๆกับมะเขือ เปราะ ผมชอบเรียกเป็นมะเขือพวง แซ่บครับ เมนูนี้ ได้ปลาไหลเยอะๆ มาทำกินนี่สุดยอดครับ ก็ถ้าชอบการนำเสนอคลิปแนวบ้านๆ หรือว่าหาอยู่หากินอย่างผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่หากินเด้อ มัวแต่ทำกับข้าวครับ เคลียร์ปลาไหล เคลียร์ตู้เย็นอยู่ ช่วงนี้วัตถุดิบเยอะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ